วันนี้หมอจะพาไปรักษาช้างน้อยที่ติดเชื้อไวรัสเฮอร์ปี หรือว่า อี อี เอช วี ค่ะ ซึ่งเชื้อตัวนี้ทำให้ลูกช้างเสียชีวิตมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาลุ้นกันว่าน้องจะอยู่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นหรือเปล่า น้องชื่อถุงทองนะคะ มาด้วยอาการซึมขาบวมและหน้าบวมค่ะ รวมถึงมีไข้ด้วย หมอก็เลยสงสัยเลยค่ะว่าอาจจะป่วยติดเชื้อไวรัสเฮอร์ปี ก็เลยได้ทำการส่งเลือดไปตรวจนะคะ แต่ระหว่างรอผลเลือด หมอก็ได้ให้เจ้าถุงทองกินยาค่ะ แต่เจ้าถุงทองดันไม่กินยาซะงั้น งานเข้าหมอเลยค่ะทีนี้ ก็เลยต้องใช้วิธีการสวนยาเข้าไปในก้น เพื่อให้ลำไส้ได้ดูดซึมยาคล้ายกับการกินนะคะ โดยหมอก็จะละลายยาผสมกับน้ำ แล้วก็ใส่สายสวนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่กินทางปากก็ต้องสวนทางก้นแหละ
Okay.
และแล้วสิ่งที่ทำให้เราตกใจก็มาถึงค่ะ ผลตรวจเลือดพบเชื้อไวรัสเฮอร์ปี ซึ่งนั่นหมายความว่าถุงทองมีโอกาสจะเสียชีวิตมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมอและทีมงานก็เลยไม่รอช้าเลยค่ะ รีบเตรียมยาต้านไวรัสกันเลย โดยรอบนี้จำเป็นต้องให้เข้าหลอดเลือดดำแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวจะเอาเชื้อไม่อยู่ค่ะ โรคนี้อันตรายในช้างเด็กมากนะคะ บางเชือกอยู่ได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และอุปสรรคของการแทงเส้นให้ยาของเรานะคะ คือเจ้าถุงทองไม่เคยโดนฝึกค่ะ พูดง่ายๆคือไม่เคยโดนจับบังคับนั่นเอง งานเข้าเลยค่ะทีนี้ กว่าจะจับเข้าซองได้เล่นเอาเหนื่อย วันนี้ถุงทองยังมีไข้อยู่นะคะ รวมถึงมีอาการถ่ายเป็นมูก แล้วก็มีอาการซึมร่วมด้วยค่ะ หมอก็เลยต้องรีบเปิดเส้นเพื่อให้ยาและน้ำเกลือเลยนะคะ ปกติช้างเด็กเขาจะมีความซนนะคะ แต่ว่าอะไรที่เขาซึมเนี่ย แสดงว่าเขาอาจจะป่วยอยู่ค่ะ เชื้อเฮอร์ปีไวรัสจะอันตรายในช้างเด็กมาก เพราะจะทำให้อวัยวะภายในมีเลือดออกค่ะ บางเชือกมีถ่ายเป็นเลือด บางเชือกถ่ายเหลว ซึ่งชนิดเชื้อไวรัสที่ถุงทองเป็นก็เป็นชนิดที่ฮิตกันด้วยค่ะ หมายถึงชนิดที่ลูกช้างเสียชีวิตกันบ่อยๆนั่นเอง หมอก็เลยต้องนั่งเฝ้ากันยาวๆเลยนะคะ มาถึงช่วงบ่ายที่ต้องให้ยาโดยการสวนก้น เจ้าถุงทองก็แอบหนีหมอลงน้ำซะงั้นค่ะ โดยหมอจะให้ยาต้านไวรัสผ่านหลอดเลือดดำเช้าเย็นนะคะ ส่วนช่วงบ่ายๆเนี่ยจะให้เป็นสวนก้น เพราะว่าไม่อยากให้น้องเครียดค่ะ โดยหมอจะตำยาเป็นผงแบบนี้เลยนะคะ
Okay.
แล้วก็ผสมกับน้ำเกลือ ใช้สายยางใส่เข้าไปในก้น แล้วก็สวนยาเข้าไปแบบนี้ค่ะ และแล้วเราก็มีเรื่องให้น่าตกใจอีกแล้วนะคะ คือเม็ดเลือดขาวของถุงทองพุ่งสูงกว่าค่าปกติเยอะมาก ปกติจะอยู่ที่หมื่นกว่าๆแต่ถุงทองปาไปหกหมื่นกว่าค่ะ หมอก็เลยทำการให้ยาแล้วก็น้ำเกลือกันจนดึกจนดื่นเลยนะคะ เพราะกลัวถุงทองจะอาการทรุดค่ะ อยู่กับถุงทองแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย ไปเฝ้าดูไม่ให้เขามีไข้ และตรวจดูว่ามีจุดเลือดออกตรงไหนหรือเปล่า ซึ่งถุงทองก็มีคล้ายๆปื้นแดงๆที่เพดานปากด้วยค่ะ